อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีเมนูพายคัสตาร์ดแอปเปิลมาฝากกันค่ะ วิธีทำ ใส่แป้งอเนกประสงค์ตรากบลงในภาชนะ ตามด้วยผงฟู เกลือป่นเสริมไอโอดีน และอบเชยป่น เคล้าให้เข้ากัน เตรียมไว้ ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงในภาชนะ ตามด้วยเนยสดชนิดเค็มอ่อนตัว คนพอเข้ากัน เติมไข่ไก่ ส่วนผสมแป้งที่เตรียมไว้ ใช้พายยางคนผสมจนเริ่มจับกันเป็นก้อน นวดต่อจนส่วนผสมเนียนแล้วพักไว้ 2 ชั่วโมง นำแป้งออกมารีดเป็นแผ่นบางเท่าๆกัน กดด้วยพิมพ์วงแหวน ทำเป็นทรงใบไม้ ขึ้นรูปทรงแอปเปิลให้สวยงาม บีบไส้คัสตาร์ดลงตรงกลาง เรียงแอปเปิลให้สวยงาม โรยน้ำตาลทราย นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 400 องศาฟาเรนไฮต์ นานประมาณ 15 นาที หรือจนกระทั่งสุกดี จัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูพายคัสตาร์ดแอปเปิ้ล แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัวก็อร่อยกันได้แล้วเลยค่ะ